สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้านาอาเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยไปงานทอดกฐินมาเนาะที่วัดคอกวัวอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะ วันนี้ป้าอ้อยไปป้าอ้อยลงคลิปสั้นไว้แล้วแหละเดี๋ยวพี่ป้านาอาก็คงได้ดูกันบ้างแล้วแหละ ก็ไม่เคยได้มาร่วมขบวนแห่กับเขาหรอกเพิ่งจะครั้งแรกในชีวิต รู้สึกเต็มอิ่มวันนี้ป้าอ้อยก็เลยเอาบุญกฐินมาฝากทุกๆคนเลยนะจ๊ะโมทนาสาธุสำหรับคนที่ร่วมบุญมาด้วยนะจ๊ะขอให้มีความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะจ๊ะอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะสาธุ <laughs> แล้วก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยเนาะวันนี้ป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่นะจ๊ะบอนซี่วันนี้ป้าอ้อยจะขายที่100 บาท จะเป็นบอนซี่ของป้าอ้อยนี่แหละป้าอ้อยทำเองอะไรป้าอ้อยไม่ได้ไปซื้อบอนซี่ จะลองเอาของตัวเองมาขายบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันไหนที่มันจะเป็นกอป้าอ้อยก็อาจจะแยก หรือว่าอะไรมาแบ่งปันพี่ป้านาอาวันนี้จะขายกระถางที่100 บาท ถ้าเกิดใครสั่งซี่กระถางป้าอ้อยส่งฟรี สั่งหกกระถางก็ส่งฟรีสี่กระถางสองกระถางถึงเสียค่าส่ง <laughs> ถ้าสั่งแปดกระถางส่งฟรีเอาง่ายๆว่าชุดนึงต่อให้ได้สี่กระถางนะไม่ใช่ว่าสั่งหกกระถางแล้วส่งฟรีอะไรเงี้ยไม่เอาอ่ะป้าอ้อยไม่เอา เอาอย่างนี้แหละบอกแล้วนะบอกชัดเจนแล้วนะห้ากระถางก็จะ ห้ากระถางป้าอ้อยก็ส่งฟรีสี่กระถางอ่ะ เนาะนั่นแหละส่งฟรี ใครเพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ให้จ้าเป็นชุดจะเอาสองชุดก็ได้หนึ่งชุดก็ได้ไม่ว่ากัน เรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลย อันนี้คือสบายนางฟ้าสบายนางฟ้ากระถางนี้มีสองต้นแม่และลูกเป็นบอนยุบและโพเนาะ100 บาท สบายนางฟ้า100 บาท อันนี้คือซับพูนพ่นอันนี้มีสามต้น เป็นชิ้นผ้าของป้าอ้อยละจำได้ปะนี่แต่ป้าอ้อยใส่ไว้สามต้นนี่ปีป้านาอาเนี่ยมันได้กันประมาณนี้แหละ เพราะว่าป้าอ้อยใส่ในกระทะแล้วป้าอ้อยก็ตั้งอยู่ข้างนอกพี่ป้านาอามันก็เลยไม่สู้เนาะต้องเข้าใจนะจ๊ะนี่แต่อันเนี้ย ใบในที่ปลายที่ด่างมันจะช้ำน้ำอย่างนี้นะจ๊ะมันเป็นบอนด่างไงแต่มีสามต้นในหนึ่งกระถางเนี่ยรอดแทงดีแข็งแรงดีเนาะ นี่100 บาทสามต้น ต่อไปนี่อันนี้อะไรวะ พรมพิมานชินผ้าป้าอ้อยจำได้ป่ะป้าอ้อยให้พี่ป้านาอาดูกับมือกับตาอันนี้ มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางที่ป้าอ้อย ผ้าเป็นแว้นเป็นชิ้นน่ะ พรมพิมาน100 บาท พรมพิมาน นี่อันนี้ชื่อพรมพิมาน100 บาทจ้ะ ซึ่ง จะทำเอง ป้าอ้อยก็มีแค่กระถางเดียวนะพี่ป้านาอาไม่มีสำรอง <laughs> ก็ทำไมพี่ป้านาก็ผ้าหัวหนึ่งเดี๋ยวชี้สี่ชิ้นสามชิ้นเอาอะไรนี่มีซ่องต้นนี่พรมพิมาน100 บาท ต่อไป อันนี้ เมื่อจะเป็นชนะศึก ใช่ปะชนะศึกไม่ใช่เดี๋ยวก่อน อะไรวะยุทธหัตถี ใช่ลืมเนี่ยยุทธหัตถีต้นนี้โอ้มันอยู่มานานแล้วยุบแล้วก็โผล่ยุบแล้วก็โผล่เนี่ย นี่แหละที่ป้าอ้อยบอกแล้วหัวมันก็มีนะ แล้วมันก็ยุบก็โผล่แล้วมันก็ไม่ยอมโตมันก็อยู่เท่าเนี่ยพี่ป้านาอาแล้วมันก็ยุบแล้วมันก็โผล่อันนี้มันยุทธหัตถีนะ ของป้าอ้อยนั่นเนี่ย ตั้งนานเลยเนี่ยต้นเนี่ย100 บาทถ้าใครจะเอาถ้าไม่เอารอบนี้จะป้าอ้อยจะพามันเนี่ย ยุทธหัตถีมันไม่โต ก็จนมันกัดซี่แดงเลยนึกดูสิมันนานแล้วเนี่ย แต่ว่ามันไม่โตมันอยู่ข้างนอกไงเดี๋ยวต้องผ่าบอกแล้วบอนซี่ต้นไหนมันไม่ค่อยโตต้องผ่ามัน เดี๋ยวมันรอดเองแหละ ต่อไป อันนี้ซี่เทพารักษ์ ซี่เทพารักษ์อันนี้มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้เป็นไม้แยกนอกมานะจ๊ะนี่100 บาท เนี่ยป้าอ้อยยังไม่ได้เขียนชื่อเลยทั้งนั้น พอป้าอ้อยแยกนอใส่กระถางไว้บ้าง ชิ้นผ้าบ้างนั่นแหละของป้าอ้อยเองทั้งหมดซี่เทพารักษ์ พี่ป้านาอาก็ไปเลี้ยงต่อมาแยกนอกก็แยกมาจากต้นใหญ่ต้องเข้าใจนะจ๊ะหัวก็จะเท่าปลายก้อยเท่านั้นนิ้วโป้มือเท่านั้นเนาะป้าอ้อยก็ไม่ได้ว่าใส่มาเต็มเพราะว่าเราแยกมาแต่รักเดินดีแล้ว100 บาท ต่อไปอันนี้ เลกาซี่เลกาซี่อันนี้ก็มีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง100 บาท ด่างมันให้นะจ๊ะเดี๋ยวมันก็มาเองแหละมันด่างมันก็คือดารานพรัตน์ด่างเขี้ยวอ่ะ100 บาท ต่อไป อันนี้ อะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> อันนี้ลืมชื่อ จะว่าเศรษฐีสุพรรณก็ไม่น่าใช่เนาะ ใช่เปล่าอ่ะ ลืมชื่อ แต่มันมีชื่อนี่แหละไม่รู้เหมือนกัน ค่ารวมกันจัดลืม อันนี้ลืมชื่อ เศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณใบมันต้องกลมกว่านี้มันไม่น่าใช่อันนี้ลืมชื่อ100 บาทแต่มันกัดซี่นะซี่ชมพูสวยๆอะไรวะเดี๋ยวให้นึกได้ก่อน มันเพิ่งจะโผล่แพร่มๆมาเลย อันนี้โอ้ อันนี้มันไม่หัวใหญ่เลยยายอันเนี้ยลูกจำได้ อันเนี้ย
ยักษ์สีแดงๆป่ะ
ไม่ใช่ยักษ์มณีล้อมเพชรเนี่ยนึกว่าหัวใหญ่นะ เนี่ยมันยุบใช่ป่ะมณีล้อมเพชรอันเนี้ยไม่ได้หรอกเนี่ยโอ้หัวเท่ากำปั้นเก็บไปก่อน ต้นเล็กก็จริงก็มันเพิ่งโผล่ อันนี้อันนั้นหัวใหญ่ อันนี้มงกุฎจักรพรรดิ ได้มาในนามนี้นะจ๊ะมงกุฎจักรพรรดิอันนี้โพ่นะ1 2 3นี่มี3ต้นเลยเนี่ยเห็นปะมันด่างนะพี่ป้านะอาจจะเห็นชัดว่าแดดมันส่อง นี่ชื่อมงกุฎจักรพรรดิ มี3ต้นเลยนี่3ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาทนะมาเป็นบอนยุบแล้วเพิ่งโพ่ทางนั้นเลยนี่เห็นปะมงกุฎจักรพรรดิ100 บาท แต่มันนีล้อมเพชรต้นที่ใหญ่ออกไปโอ้ยหัวใหญ่ใหญ่กว่าไข่ไก่อีกป้าอ้อยจำได้เพราะว่ามันป้าอ้อยไม่ได้ขยับมาอีก ร้อน อากาศมันร้อน ต่อไป ต้นนี้ ต้นนี้พระเจ้าตากนี่พระเจ้าตาก100 บาท เมื่อจะมีไอ้นี้ด้วยนะชมพูพานไปด้วยนะเนี่ยชมพูพานนะเนี่ยพระเจ้าตาก100 บาทจ้ะ แล้วก็ โอ้ยอันนี้ก็หัวใหญ่ อันนี้แก้วมังกรจำได้ป่ะที่ป้าอ้อยมาให้ดูที่นอกเยอะแยะป้าอ้อยเอาไปชำไงแล้วก็ดึงต้นนั้นออกอันนี้เอาไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้หัวใหญ่มากเลยพี่ป้าน่าอาจจำได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ออกศึก อันนี้ก็เพิ่งโพ่นะเนี่ยออกศึกหรือจุลผลออกศึก ออกศึก100 บาทหนุมานออกศึก <coughs> อันนี้บอดมีหัวเนี่ยอันนี้เพิ่งโพ่ ออกศึก นี่หนุมานออกศึก100 บาทนี่นะจ๊ะ100 บาท ป้าอ้อยใส่กระถาง5 นิ้วทั้งนั้นแหละเพราะจะได้แพ็คง่ายอันนี้9 ทับ ใช่ไหมใช่สิผ้ากับมือ มันนี่วัสนาเอาใหญ่มาปักม้วนแก ดีนะเนี่ยอ่านก็9 ทับพี่ป้านะอา9 ทับจ้ามณีวาสนาอีกอย่างนึงนะจ๊ะ ยายชอบม้วนนี่9 ทับด่างทุกใบเลยนี่เห็นปะจ๊ะอันนี้มันจะมีซ่องต้นซ่องต้นในหนึ่งกระถาง9 ทับ ป้อยผ้าเองนี่แหละ อันนี้มะ <coughs> อะไรนะ ศิลาศิลาหุ้มทองนี่ซ่องต้นในหนึ่งกระถางก็100 บาทนี่แทงรอดไหมรอดหรือรู้ก็ไม่รู้ ศิลาหุ้มทองชิ้นผ้านะจ๊ะอันนี้ชิ้นผ้าป้าอ้อยเกือบทางนั้นเลยนะ ศิลาหุ้ม ทองนี่ เอาหน้าสวยด้วยหน้าเทปเลยนะนี่ นี่เห็นปะด่างสวยขนาดนี้นี่เขาบอกหน้าสวยนะหน้าแบบเนี้ย ไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวมามันจะติดเขี้ยว แล้วก็ชายชน <laughs> ชิ้นผ้าป้าอ้อยเอง100 บาทชายชนมีซ่องมีซ้ำต้นในหนึ่งกระถาง100 บาท ชายชนอันนี้บอนประมาณ3 เดือนนะพี่ป้านาอาเพิ่งเริ่มสร้างหัวนะ ถ้าอันไหนยุบแล้วโพจะบอก ชายชนแต่ไม่ตายหรอกโอ้โหป้าอ้อยเลี้ยงนอกตู้มา2 เดือนแล้วมันตายให้มันรู้ไปสินี่ชายชนซึ่งจะป้ายน้อยก็ป้ายนะจ๊ะนี่100 บาทมี3 ต้น นางรักสดเทวีอันนี้ก็มีซ่องต้นมันเป็นชิ้นไงที่ป้าอ้อยป้าชิ้นจำได้ปะ นี่100 บาท นางรากสดเทวี ราก สด น้องมันก็กำลังขึ้นอีกซ่องต้น เอ๊ะมันมีที่ด่าทศกัณฐ์อยู่ไม่ใช่เลยอยู่ตู้แน่ แล้วออกมาอย่าง เดี๋ยวทาต่อไป อึ๊บอึ๊บ นี่อันนี้ตะละแมกุสุมาอันนี้น่าจะมีหัว100 บาทตะละแมกุสุมา100 บาท งาวกวนอูนี่มีซ่องต้นอันนี้ก็100 บาทงาวกวนอู เก็บก่อนนะจ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลย100ว่าบาทสวยนะ มีตั้งกลัวเหี่ยว ถ้าบอนผ้าชิ้นอะ ไม่ต้องกลัวเหี่ยวเพราะเข้าพึ่งโตแต่ถ้าบอนยุบเนี่ยถ้าไปแบบเนี้ยเรื่องหมดแหละอย่างเงี้ย พอบอนแก้มีหัว อันนี้ยมยักษ์ยมยักษ์1 ต้น100 บาทเขียนก่อน มาฮะยมยักษ์ ยมยักษ์100 บาท4 ต้นส่งฟรีนะจ๊ะ4 ต้นส่งฟรีจ้า ยมยักษ์หรือสถาสู้วะ ไม่ยมยักษ์ก็สถาสู้แหละพี่ป้าน่าจำไม่ได้ <laughs> บ้าเยอะจัง อันนี้ อะไรวะ ป้ายก็ไม่มีผ้าเอง ไอ้นี่ป่ะ เท้าลัดเตียนอะไรอะ ใช่เดี๋ยวเขาดูก่อนนะพี่ป้านาอาแป๊บเดียว ผ้าไว้นี่แหละแต่ไม่ได้ใส่ป้าย กะว่าจำได้ไง อันนี้ยมยักษ์ อ่ะอันนี้ยมยักษ์เหมือนกันก็100 บาท อันนี้ไม่ใช่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี้อันนี้ไม่ใช่ยมยักษ์แล้ว อะไรวะ ปอเครียดจำชื่อไม่ได้ได้ปะ เนี่ยมันกัตตี้อย่างเงี้ย มันมีสถาสู้เหมือนกันนะปออ้อยจำไม่ได้อันนี้ก็กัตตี้หมูม่วง อะไรวะ เดี๋ยวเพื่อนๆเขียนไงดีอ่ะ อันนี้ไม่มั่นใจชื่อได้ไหมเขียนไม่นะไม่มั่นใจชื่อแต่เมื่อกี้ไงยมยักษ์ใช่100 บาท อันนี้ไม่มั่นใจชื่อไม่รู้เป็นสถาสู้หรือเปล่า อย่าป้าอ้อยจะเขียนไปให้นะแล้วพี่ป้านาอาไปดูเองนะว่าไม่มั่นใจชื่อว่าสถาสู้ป้าอ้อยจะเขียนว่าอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ มั่นใจชื่อ แต่ป้าอ้อยเขียนสถาสู้แล้วเพื่อนๆไปห้าเอาเอง พอป้าอ้อยผ้าไว้แหละ แต่ <laughs> ไม่ได้ใส่ป้ายแต่เท้าคิดเตียนอีกอย่างเท้าอะไรเท้าลัดเตียน นั่นแหละขอโทษ ก็วันนั้นจะใส่แหละลืมอันเนี้ย เนี่ย ไม่มั่นใจชื่อได้ปะ มันมีก้านดำมันไม่ใช่ยมยักษ์นะมันคนละแนวกันเลยนี่มันมีสะพานนะ จะเป็นฐานลัดเตียนปะวะ ไม่มั่นใจชื่ออันนี้ก็ไม่มั่นใจชื่อก็100 บาท ตระกูลยักษ์สักอย่างนี่แหละ ไม่มั่นใจ ชื่อ ผ้าลืมไส้ไงแล้วตอนนั้นอ่ะไอ้นี้มันหมดด้วยแหละ ป้ายป้าอ้อยก็เลยไม่ได้ใส่100 บาท อันนี้ล่ะอันเนี้ยเท้าพันตานี่มีซ่องต้น นี่100 บาทเป็นฟูงเลยแหละ เอาผ้าเองใส่ซ่องต้นนะจะบอกให้ พันตานี่เมื่อจะยุบพึ่งโพนะป้าอ้อยไม่เคยผ้าพันตาเลย อันนี้น่าจะเป็นไม้ยุบพึ่งโพ100 บาท เท้าพันตา ต่อไป อันนี้ ไอ้นี่ นาลายป้ามนนทก นี่นาลายป้ามนนทกไม่ใช่ เดี๋ยวติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก นาลายสะโพกใบไม่ยาวเขาจะมีสุโขทัยแล้วก็มีพิษณุโลกอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหม นั่นแหละที่ว่าบอนเก้าเลยมันมีสุโขทัย อันนี้นะเป็นพิษณุโลกเนี่ย ชื่อพิษณุโลกที่มันจะมีพิษณุโลกพิษณุโลกหนึ่งพิษณุโลกซ่องจำได้ว่าจะ เนี่ยมันจะเป็นนี่แหละ ได้มาในนามนั้น ไม่ใช่ไอ้นี้นะอันเนี้ย แต่ไม่รู้พิษณุโลกหรือสุโขทัยวะ <laughs> มาได้วะ อ้อยจำไม่ได้อะทำไงดีอ้อยเขียนพิษณุโลกได้ไหมพอป้าอ้อยผ้าไว้จำได้อันเนี้ย พิษณุโลกถ้าจำไม่ผิดเนี่ย พิษณุโลก สุโขทัยสุโขทัยมันจะใบยาวคล้ายๆพวก เท้าคนทันนุราชอันนี้พิษณุโลกใช่มีซ่องต้น100 บาทนี่ซ่องต้นนะจ๊ะ100 บาท ต้นนี้โอ้ต้นนี้ถวายแว่นปะเนี่ย ถวายแว่นหรือเจ้าสั้นกำแพงวะ เอ๊ะ ถวายแว่นหรือเจ้าสั้นกำแพงวะ ดูก่อนถวายแว่นใบก็จะกลมมันจะคล้ายๆกันเนาะแต่นี้มันมีสะพานอันนี้มีซ่องต้นในนึ่งกระทั่ง อันนี้มันจะเป็นถวายแว่นซะแล้วละ สองต้นอันนี้มายุบพึ่งโพนี่ดูต้นได้เลยเพราะว่าป้าอ้อยไม่เคยพลาดนะจ๊ะ ป้าอ้อยเขียนเศร้าสั้นกำแพงดีกว่าเพื่อพาร์ท เศร้าสั้นกำแพงสองต้น เศร้า สั้น กำแพงถวายแว่นกับกำแพงเนี่ยมันเหมือนกันมันคล้ายกันเดี๋ยวป้าอ้อยต้องไปแยกแยะ ไอ้นี้อีกทีแต่อันนี้มี ต้องไปดูการอีกทีนึง แล้วเดี๋ยวจะเอามาบอก อึ๊บ ต่อไป บ่อเงิน นี่ชิ้นผ้าเริ่มมาแล้วนะบ่อเงินมีไม่กี่ต้นใครที่อยากได้นี่บ่อเงิน100 บาท ชื่อไม่มีอีก <laughs> เนี่ยชื่อไม่มีทั้งนั้นเลยบอนผ้าเอาไว้ทั้งนั้นแหละ บ่อเงิน นี่100 บาท บ่อเงินเดี๋ยวป้าอ้อยเอาไปเก็บก่อน ลูกนกอะไรมันมาออกอยู่นี้เนาะร้องดังจ๊อกเจ๊กจ๊อกเจ๊กอยู่เนี่ย มันหิ้วขาวสงสัยแม่มันมาเอามาให้สักที มันหลอกตั้งแต่บ้านอะตั้งแต่กลับจากกระทิ่นเนี่ย ต้นนี้เป็นลูกไม้ไม้มีหู้ใต้ใบอะที่มันจะกัดซี่เหมือนพวก ยักษ์อะอันนี้ก็100 บาทจะเป็นลูกไม้อันนี้หัวใหญ่นะไม่ใช่ชิ้นผ้าเพราะป้าอ้อยไม่เคยผ้าบอนยุบนี่หัวใหญ่มาก ลูกไม้100 บาท อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดป้าอ้อยว่าเป็นนางไก่ยะเกซี่ ก้านดำเนี่ย ป้าอ้อย ไม่เคยผ้าแต่ซื้อมาได้มาในนามนั้นเนี่ย ผิดพลาดยังไงไม่รู้เพราะป้าอ้อยได้มาในนามนั้นจำได้ต้นเนี่ยนี่โอนเริ่มกัดแดงมาแล้วนะนางไก่ยะเกซี่ ป้าอ้อยเคยซื้อมาประมาณนั้น ผิดถูกไม่รู้นะเพราะป้าอ้อยซื้อมาอย่างนี้จริงๆจ้ะ นางไก่ยะ เก ซี่ เขียนก็ไม่ค่อยจะถูกนี่แหละมีหนึ่งต้นซื้อมาตั้งแต่เด็กน้อยแหละเนี่ยเขาจะกัดเป็นซี่แดงๆนะ เขาจะเริ่มกัดแล้วเป็นบอนใบยาวนางไก่ยะเกซี่ เดี๋ยวเพื่อผิดพลาดผิดก็ผิดไปซื้อมาในนามนี้ อันนี้ นางไม้ นางไม้100 บาทเดี๋ยวเขียนชื่อให้ด้วย นางไม้ นางไม้ป้ายสายเข้าว้ามา นางไม้100 บาทนางไม้หรือคุณซี่ นางไม้ใบกลม นางไม้100 บาทนี่100 บาท ป้าอ้อยก็มั่วเหมือนกันนะบางทีพวกนางไม้เนี่ยพานครป้าอ้อยกลมกลม พอ แตกใบไม้มาเริ่มแหละเริ่มอันนี้แหละมากิ้งนางไม้อันนี้คุ้นซี่ปัญจนึก อันนี้คุ้นปัญจนึกจะคนละอย่างกับนางไม้นะกระดูกข้าวให้ปะจะคุ้นปัญจนึก คุ้นปัญจนึกก็100 บาท คุ้น ปัญจนึก พิดกันนะจ๊ะ ต้องดูนะจ๊ะนี่ คุณปัญจนึกของป้าอ้อยนี่เหมือนจะ เลื่อยยุซ่องกระทั่งหรอมั้งหมดแล้วมั้ง ต่อไป โอ้อันนี้คือ นอนกินอีกแล้ว นอนกินหนึ่งใบแต่กระช่างเถอะอย่าไปซีเรียสอันนี้คืออันที่พันเนี้ยอะไรเนาะลาหูอมจันนี่เริ่มกัดซี่มาแล้วหูใต้ใบเต็มไม่ต้องกลัว ลาหูอมจัน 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 นี่100 บาทลาหูอมจันอย่าลืมนะจ๊ะซี่กระทั่งส่งฟรี ลาหูอมจัน ต่อไป อันเนี้ยมันมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเนี่ยป้าอ้อยจะให้ดูเนี่ยกัดซี่แบบเนี้ย จำชื่อไม่ได้อะไรต้นหนึ่งซี่เขี้ยวอื้อลือเนี่ย ใบหน้าๆก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้นเนี่ยจำชื่อไม่ได้ไอ้ต้นนี้ไม่รู้พ่นพลอยได้มีสะดือแดง เนาะ เนี่ยเขียนว่าลืมชื่อเนี่ย100 บาทมีซ่องต้นแล้วแต่ กัดซี่ได้สวยมากเลยเหมือนพวกยักษ์ทศคีรีธร ทศคีรีวันอะไรสักอย่างอันนี้ ดูหูดูหูหูเต็มเลย เห็นหูใต้ใบไหมนี่เต็มเลยเดี๋ยวก่อนขอดูชื่อก่อน อันนี้มันน่าจะหมายมีหัวเหรอเนี่ย อันนี้จะค่ายเลยอันนี้มันอัศกรรมเท้าอัศกรรมเลยจ้ะ อัศกรรมนี้เดี๋ยวป้าอ้อยเก็บไว้ก่อน ค่าย100ไม่ได้หัวใหญ่มากเพราะว่าป้าอ้อยจะไว้ทำพันธุ์ โอ้แล้วก็ต้นนี้หักด้าน อันนี้หักด้านหนุมานหักด้านหักด้านร้อยผ้าเองนะ นี่ มีหู้เริ่มมีหู้แหละนี่เริ่มกัดซี่แบบนี้แหละ100 บาทหักด้าน นี่แหละวันนี้มีเท่านี้อันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยเก็บไว้ก่อนต้องต้น หัตถกรรมค่ายไม่ได้หัวใหญ่ เดี๋ยวป้าอ้อยต้องเก็บไว้เอาไว้ทำพาน ไม่ทำพานก็ไว้ค่ายฟอร์มกอนี่นะจ๊ะ เพราะเป็นไม้มีหัวเพราะวันนี้เราจะค่ายไม้ผ้าชิ้นไง ไม้ที่โผล่ขึ้นมา มีส่วนน้อย อึ๊บ เอาละจ้ะนี่ก็คือต้นไม้ทั้งหมดเนาะ วันนี้ ใครที่สนใจต้นไหนก็สามารถโทรหาป้าอ้อยหรือแอดไลน์หาป้าอ้อยได้นะจ๊ะ ที่เบอร์โทรป้าอ้อยจะทิ้งไว้ที่หน้าปกยูทูบของป้าอ้อยนั่นแหละ เพื่อนๆสามารถโทรหรือแอดไลน์หาได้ ต้นไม้ของป้าอ้อยจะมีแค่อย่างละกระถางนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นใครที่ถามป้าอ้อยว่าสั่งทางไหน สั่งยังไง อยากได้แล้วทำยังไง ให้โทรหาป้าอ้อยได้เลยโดยตรงเนาะ ป้าอ้อยก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็สามารถโทรหาป้าอ้อยได้ตลอดเวลาจ้ะ สุดท้ายนี้ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณเพื่อนใหม่ ขอบคุณกัลยาณมิตร ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อุดหนุนบอนสีของป้าอ้อยตลอดมาเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจากใจจริงๆ วันนี้ป้าอ้อยก็ทำโปรโมชั่นกระถางละ 100 บาท สี่กระถางส่งฟรีนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนสามารถส่งหาป้าอ้อยก็สั่งได้ แล้วก็จะมีแค่นี้ <laughs> ไม่มีสำรองนะจ๊ะ ไม่ต้องเถียงกัน <laughs> เอาละจ้ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า